Club Friday Show.
แล้วเอาจริงๆแล้วทนายตั้มเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะบอกว่าทนายตั้มอะถ้าเกิดก่อนขุนแผนอะขุนแผนต้องแขวนทนายตั้ม
โอ้โห
จริง
เขาพูดอำนะครับเขาไม่รู้อะไรกับผมหรอก
ถ้าเจอหนูเขาพูดแบบนี้เลยหนูว่าแบบอยู่ข้างนอกเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพอมีชื่อเสียงอะค่ะก็จะมีแบบผู้หญิงไงเข้ามาขอถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเหล่าบรรดา FC เหล่านั้นก็คงจะมาในหลายรูปแบบมันมีไหมคะที่เรารู้สึกแบบแอบหวาดหวั่นเหมือนกันว่าโหเธอก็ฮอตอยู่นะ
เข้ามาในแบบรูปแบบ FC ก็มีค่ะแบบ
อืม
ตามไปมันมีหลายแบบแบบอย่างในช่วงเขาทำงานเขาก็ทำเลยใช่ไหมหนูก็ไปหลังบ้านเลยหนูก็ดูลูก10 ปีอะหนูปล่อยเขาค่อนข้างเยอะเลยก็จะมีผู้หวังดีอะส่งมาพี่เดือนพี่เดือนอยากให้พี่ตั้มไปดูบอลนะ
ค่ะ อืม อืม
มีผู้หญิงคนนึงเขาก็จะไปอยู่หาตั๋วเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เอ๊ะแบบเขาไอ้นี่กันเองอะค่ะให้ข้อมูลกันมาเอง
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้เลยหรือว่า
แจ้งเบาะแส
พี่ ใช่พี่เดือนใช้เฟซนี้หรือเปล่าเขาก็คุยกับพี่ตั้มอะหน้าเพจอะคนคิดว่าคนนี้เป็นแฟนพี่ตั้มแล้วนะแต่เราไม่เห็นเลยเพราะผู้หญิงคนนี้บล็อกเราแล้วคุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะอยู่หลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เรา
อ๋อ
นี่ยิ้มอย่างเดียวเลย
ไม่รู้
ยิ้มแห้งๆ
ยิ้มแห้งๆก็เริ่มกล้าแล้วเนี่ย
เออ ค่ะแสดงว่าเหล่าบรรดา FC ก็แอบจะห่วงกันเองด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มาฟ้องเรา
อ่ะ และสุดท้ายนอกจากที่เนี่ยคนนู้นฟ้องไปคนนี้ฟ้องมาเคยจับได้ตรงๆไหม
ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีเป็นหลักฐานมาก็จะโดนนะคะถ้าเป็นแค่เหมือนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคยแบบมีอยู่อันนึงก็คือจะเป็นรูปเป็นผู้หญิงอะนะคะ แบบอึมๆใส่เดี่ยวอึมๆอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาก็หน้าแดงๆไงเหมือนทานแอลกอฮอล์กลางคืนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็เขาส่งผู้หวังดีส่งมาหนูก็บ้านแตกเลยอะหนูก็แบบ
หมายถึงถ่ายคู่กันเหรอ
คู่กันนี่ก็ยิ้มหน้าแบบเคิมๆนั่นก็โอ้โห ตะลักกากเลยอะ
เออ
เอ้ยอันนี้ผมตอบได้เลยอันนี้
หนูก็
ตอบได้ว่า
ผมชี้แจงผมขออนุญาตชี้แจง
นี่เชิญค่ะเชิญค่ะ
ใช้สิทธิ์เชิญใช้สิทธิ์
สถานที่เคารพ
คือวันนั้นนะผมไปกินกับเพื่อนนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมก็เริ่มมีคนรู้จักแล้วทีนี้ก็จะมีเด็กที่เป็นพวก PR อย่างเงี้ยครับเขาก็จะใส่เสื้อกล้ามแล้วอึมๆอย่างเงี้ยเขาก็รู้จักนะเขามาขอถ่ายรูปแล้วถ้าเราไม่ให้ถ่ายก็จะว่าเราหยิ่งนะครับผมก็เลยถ่ายแล้วไอ้ที่หน้าผมแดงว่าผมดื่มไปไงครับมันก็เลยหน้าแดงๆ
ค่ะ ค่ะ
มันออกมาดูไม่ดีฝ่ายที่เขาแบบไม่ชอบเราอะเอาไปใช้ไม่ดี
ค่ะค่ะ
คืออยากให้วางตัวให้มันดีเวลาเลือกหน่อยถ้าเราจะต้องถ่ายลักษณะเนี้ย
อืม
ก็อย่ายิ้มอะไรหน้าแดงอย่างเงี้ยหรือหน้าเราไม่เหมาะจะถ่ายเราก็ควรปฏิเสธมาพี่ หน้าด้วยบวกเนี้ยมันดูไม่ดีรูปนั้นน่ะหนูก็เลย
เห็นไหมคะเมียเขาหวังดี
มันปฏิเสธลำบากแล้วเวลาคนมาขอถ่ายครับ
ค่ะ
ใช่ไหมพี่อั๋นเวลามาขอถ่ายเนี่ยต้องให้ถ่ายใช่ไหม
ไม่รู้บังเอิญพี่ไม่เคยดื่ม
หน้าเลยไม่แดงเลย
อันนี้ขออนุญาตเรียนชี้แจงเหมือนกัน
เนี่ย
แล้วรูปแบบนี้มันไม่ได้สามารถซ่อนไว้ใต้โซฟาได้แล้วไง
ค่ะภาพลักษณ์ด้วย ใช่ใช
เพราะตอนนี้มันสามารถแชร์ต่อๆกันได้แล้ว
เดี๋ยวนี้มันแชร์กันได้เหรอวะนิดเดียว
แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วไงหนูก็กลัวมันจะแบบ
ค่ะ
ไม่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะทนายตั้มล่ะคะเวลาที่เราเริ่มมีชื่อเสียงแบบนี้แน่นอนแหละเวลาผู้หญิงเข้ามามันก็ต้องนั่งหน้าหลายตา ถามคำถามซื่อมากเลยดูออกไหมคะว่าแต่ละคนเข้ามาทางไหน
ชอบอ่ะ ซื่อมากเขาก็ซื่อมากเหมือนกันนะตอบ
ดูออกไหมคะ
ดูไม่รู้ครับ เราก็คิดว่าเขาเข้ามาเป็น FC ทั้งนั้นนะครับไม่ได้คิดอะไร นะครับ
ต้องไปดูแต่ละแรก
มีมาแบบมาแรงๆเลยไหม
ให้ผมตอบเหรอ
ทำไมไม่ได้ถามชื่อไม่ได้ขอดูรูปนี่
เมื่อกี้ตอบมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
มันก็มีบ้างอะครับที่มาแรงๆมันก็มาครับมันก็มี
แล้วเขาแรงมาเราแรงกลับหรือเปล่า
ไม่เอาเราไม่ยุ่งเลยเราเดินหนี
เอาแต่หัวเราะเนาะเคยได้ยินคำว่าหัวเราะกลบเกลื่อนไหมฮะ
น่าจะใช่ครับ
นับว่าเป็นยกผลประโยชน์ให้จำเลย
รู้สึกว่าร้อนๆนะครับเพิ่มแอร์
ถ้างั้นเราจะไปเรื่องที่ร้อนกว่าเลยดีไหมฮะ
มีร้อนกว่าอีกเหรอครับเนี่ย
มีร้อนกว่านี้อีกครับ
ขอพัดลมเลยครับ
ถ้างั้น เราจะพูดถึงกรณีน่าจะพูดได้ว่าเป็นแผลสดสดนิดๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานด้วยไหม
ไม่นานเพราะว่าหนูเพิ่งไป ต่างประเทศก็ไปทำหน้ามาพี่สามเดือนอะนานไหมล่ะพี่ไม่นานเนาะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้เพราะว่ามันเท่ากับ
นี่
เวลาที่หนูไปต่างประเทศ
ดู เห็น
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทนายตั้มมาช่วยว่าความ
จะนั่งท่าไหน
ถ้ากล้องจับนะครับจะ
ให้
ดี
เห็นว่าผมบิดมือ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเดือน
อันนี้มันเป็นเหมือนเหมาะที่จะมารายการนี้มากๆมันเหมือน Club Friday มากพี่แต่ก่อนอะหนูฟังอะหนูแบบบางเรื่องอะเฮ้ยมันจริงเหรอพี
ค่ะ อืมใช่ทุกคนจะพูดคำนี้
่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงจริงๆนะพี่จนเมื่อเจอกับตัวเองอะโห
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเคสแบบว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ประมาณ10 ปีอะไรเงี้ยก็เป็นมาทางเรานะรู้จักเราก่อนแล้วถึงมารู้จักเขาเขาก็มาปรึกษาเราก็เหมือนให้คำปรึกษาเราก็บอกงั้นไปไหว้พระไหมล่ะเราก็พาเขาไปไหว้พระด้วยกัน นี่ก็ไปด้วย
อันนั้นไปที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดอะค่ะจังหวัดหนึ่งแค่ทริปสั้นๆเองพี่แล้วก่อนที่หนูจะไปเกาหลีนะคะหนูก่อนจะไปต่างประเทศหนูก็แบบพาเขาไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่คิดอะไรมันมาในแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักไงมันเป็นเพื่อนรุ่นพี่ค่ะแล้วเราก็เลยแบบ
ค่ะค่ะ อืม อืมรู้จักกันอยู่ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยด้วยแล้วแบบโปรไฟล์เขาดีมากแล้วก็พอเสร็จปุ๊บหนูก็ไป เกาหลีแล้วบินเดี่ยววันที่หนูทำผ่าเลยอะค่ะผ่าตัดเสร็จนี่เขาบอกวันนี้จะมีกินข้าวก็คือมื้อนั้นนะคะแต่ว่าระหว่างนี้หนูไม่ได้คุยกับพี่คนนี้เลยนะ
ค่ะ
หนูคิดในใจแล้ว ถ้าพี่คนนี้โผล่มา ใช่เพราะว่า ฟังแล้วก็เหมือนขอจะร่วมกิจกรรมอยู่ทั้งที่เราไม่อยู่อ่ะมันไม่ใช่แล้วพี่แล้วเขาไม่ได้คุยกับหนูเลยอ่ะถ้าเขาโผล่มาก็แสดงว่าเขาคุยกับแฟนเราไง
ค่ะ
พอคืนนั้นนะคะ มันก็มีรูปมันก็โผล่มาจริงๆคือเพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะก็ส่งเป็นไลน์หนูเห็นปุ๊บโหตาไหลเลยอ่ะแบบ
เขาไปด้วย
เขาไปด้วยจริงๆคือแสดงว่าเขาคุยกันจริง
คุยธรรมดาผมก็คุยอยู่แล้ว
ๆหนูก็
ค่ะ
คือวันนั้นผ่าตัดใช่ไหมคะเหมือนเก็บความอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย วันนั้นผ่าตัดก็คือโอ้โหค่อนข้างหนักอะค่ะวันที่มันจะทำจมูกก็หายใจไม่ออกหนูก็แย่มากเลยพอหนูเห็นรูปใช่ป่ะหนูก็กินนมโปรตีนกล่องหนึ่งก่อนให้มีแรงแล้วก็โทรมาด่าเขา
อืม ค่ะ เสริมแรงฉันต้องเสริมแรง
ด่าสดตอนนั้นเลยค่ะหลังจากเห็นนี่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าจบทริปนั้นไม่ต้องชวนเขามาคนอื่นน่ะเขาไม่รู้จักคนนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาอึดอัดเราอ้างไปแบบนี้แต่เรารู้แล้วแหละว่าคนนี้เขามาสนิทสนมเกินไปแล้วนี่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเธอคิดมากเธอคิดมากเพราะว่าเธอไม่มาเธอก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนี้เธอเลยคิดมากมันเป็นเพราะว่าตอนที่ไปทริปนี้เราชวนกันไว้แล้วเขารู้เขาก็เลยมากลายเป็นว่าหนูคิดมาก
อืม อืม
พอเสร็จหนูก็อยู่ไปหนูอยู่เกาหลีประมาณ2 อาทิตย์นะคะเพราะรอตัดไหมทำแผลอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไลน์มาค่ะ
ไลน์มาหาเราแล้ว
ไลน์หาหนูแหละ น้องเดือนเป็นยังไงบ้างร้อยวันพันปีไม่ไลน์มา
ค่ะ
หนูก็บอกว่าใกล้จะกลับแล้วแหละพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวตั้มมารับเนี่ยแหละพี่กำลังจะมาคุยว่าพี่อยากไปเกาหลีอยากไปกับตั้ม
อืม ค่ะ
แต่ตั้มไม่ให้ไป
ค่ะ
เดือนคุยกับตั้มให้หน่อยสิว่าพี่จะไปกับตั้ม
อื
แรงปะล่ะ
คือจะมาด้วย
ม
ใช่อยากเดินทางกับสามีคนอื่น
แต่ก็ขอให้ภรรยาเขาเอานะไปคุยให้ค่ะ
ใช่แต่หนูด้วยการใช้
เรื่องนี้ต้องได้ออก Club Friday แน่เลย <laughs> ทำเป็นละคร
คำ
นี่
แน่
ว่าพี่ไงพี่ว่าเป็นพี่อ่ะแล้วก็แบบ
ทำซีรีส์ดีกว่า
ให้หนูไปคุยให้หน่อยนี่ไม่แล้วหนูก็แบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วหนูก็คิดคงไม่อะไรหรอกถ้าเขาคิดแล้วเขาคงไม่มาพูดกับเราแบบนี้
อ่าอ่า
เขาก็ถามว่าเข้าแล้วหนูก็พูดว่าพี่ถ้าพี่ไม่มีความจำเป็นมาทำศัลยกรรมอ่ะพี่ไม่ต้องมานะเกาหลีเข้ายากมากพี่อยากไปเพื่อนพี่อยู่เกาหลี
อืม
แล้วพอจะบอกให้ลงทะเบียนอ่ะมาถามว่าให้ใครลงให้หนูก็บอกพี่มีเพื่อนเกาหลีพี่ก็ให้เพื่อนช่วยลง
ค่ะ
เพื่อนพี่มันไม่เป็นอะไรเลยอ้าวแล้วจะเหมือนดูไม่ค่อยสนิทอ่ะแล้วจะไปทำไมใช่ไหมหนูก็ค่อยๆฟังหนู
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เสร็จหนูก็เลยไลน์บอกเขาหนูก็โทรไลน์บอกว่าเฮ้ยเธอเขาโทรมานะว่าเขาอยากไปอะไรเงี้ยเอาไงอะไรเงี้ยนี่เขาพูดมาคำเดียวหนูรู้เลย เขาพูดว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อื
คำเนี้ย
ม
พูดอย่างนั้นไปเหรอ
คำเนี้ยมันก็คือมันน่ะควบคุมเกมได้แล้วไงพี่มันแบบว่าสนิท
ค่ะค่ะแปลว่าคุยได้เออ
พี่เข้าใจป่ะพอมันพูดคำนี้หนูแบบโอ้โหใช่ใช่ยิ่งกว่าใช่
ค่ะค่ะ คือเจ็บจมูกก็เจ็บแต่ตอนนั้นเจ็บหัวใจกว่าเออ
เจ็บใจกว่าอีกกับกินโปรตีนอีกกล่องให้มีชีวิตอยู่ก่อน หนูต้องมีชีวิตอยู่
เออ
<laughs> ชอบการกินโปรตีน
ใช่กินโปรตีนแล้วแบบมีแรงมาด่า
ตอนนี้เอาอีกสักกล่องไหมฮะจะได้พูดต่อได้
อีกแล้วกล่อง
ไม่แต่ชอบการสืบจับเนาะ
ใช่มันต้องค่อยๆแล้ว
ประโยคที่พูดมาว่าเดี๋ยวฉันจัดการเองเนี่ย
ใช่
หนูก็ไม่พูดอะไรเลยใช่พี่
ถ้าไม่สนิทกันจะมาจัดการอะไร
เรื่องนี้มีเบรกสี่ไหมครับ
เบรกนี้ปล่อยยาวเลยค่ะ
มียาวเลยเหรอ
ปล่อยยาวด้วยปล่อยยาว
เดี๋ยวที่ ถามว่า มีเบรกสี่ไหมคือตัวกลัวตัวเองมีชีวิตอยู่ไม่ถึงแล้ว
เออใช่
งั้นเอานมโปรตีนเนี่ย
เริ่มลึกไปเรื่อยๆแล้ว
อ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงสุดท้ายเขามาไหม
แล้วก็ สุดท้ายเขาก็ไลน์มาบอกว่า อุ้ยค่าแล้วค่าตั๋วค่ะแพงมากเหมือนบินต่างเหมือนบินแบบยุโรปเลยพี่แบบ60,000เลยแบบ
ค่ะ อืมอืม
ไปสูงเลยเนาะเขาก็บอกเขาคงไม่ได้ไปหรอกค่าเครื่องบินสูงแล้วเขาก็ฉีดวัคซีนมาแค่2เข็มรู้สึกมันจะต้อง3เข็มขึ้นเนาะ
ค่ะ
หนูก็เลยก็โอเคก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเสร็จนี่ก็มารับอะค่ะปกติแต่ว่าเอาใจมากเลยโอ้โหคิดถึงเรามากเลยแบบอยากชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ซื้อให้ทุกอย่างบางอันไม่อยากได้ก็เอาไปเถอะ ดีผิดปกติแนนใช่
ไม่เราเห็นเขาทำหน้าเขานะครับ
สงสารหนูก็คิดอย่างนั้นตอน
สงสาร
อ๋ออ๋อ
แรกอะไอตอนเนี้ยมันเหมือนกับไม่แน่ใจใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็ต่อเนื่องมาจนกลับมาปุ๊บเขาก็ทำงานเลยก็ขึ้นไปข้างบนมันก็มี
ค่ะ
iPad อะค่ะของเขาวางอยู่
ค่ะ
มันก็ดังตุ๊ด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 แบบไม่หยุดเลยแล้วมันลิงก์
ค่ะ
iCloud กับมือถือเขาอะค่ะมันเป็นของเขา
อ่า ค่ะ
หนูไม่เคยจับเลยร้อยวันพันปีบอกหนูไม่เคยเช็คโทรศัพท์ไม่เคยจับเขาเลยคบกันมาก็เอามาดูดูดูอ้าวมีรูปที่ลบด้วย รูปที่ลบเป็นรูปผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อืม อืม
แต่ว่า คือมันเป็นเราเป็นผู้หญิงเราดูรู้ว่ามันต้องคุยกันแล้วก็ส่งมาเหมือนว่ากำลังทำอะไรอยู่อุ้ยถ่ายไปเป็นการคุยที่มันไม่ใช่
อืม
ปกติแล้วอะ
เวลาลบต้องลบให้สุดต้องตามไปลบ ต้องตามไปลบที่ recycle bin ด้วยเข้าใจไหม
ไม่ ลบแล้วแต่ว่าในนั้นมันไม่ลบ iPad
อ๋อ
เน็ตมันยังไม่ต่อ
ก็คือเทวดาประจำ
มันยังลิงก์
อ๋อ
ตัวหนูแข็งมาก
ไม่เสร็จ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ค่ะอ่ะแล้วพอเห็นภาพนั้น
โหย
โอ้กำลังเข้มข้นเลยนะฮะแต่ว่าเราเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่าครับให้คุณตั้มเขาได้หายใจหายคอหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้ครับเรามีหมอนเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเคลิ้มมานานกว่า50ปีมอบให้กับแขกรับเชิญของเราด้วยและเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับแขกรับเชิญของเราและพี่อ้อยพี่ฉอดในช่วงหน้าครับ
แวะมาบอกคุณทุกท่านนะคะการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่นถือว่าอันนี้เป็นบุญใหญ่ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะมีนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและก็ครอบครัวเอาไปเลี้ยงนะคะโดยผู้เลี้ยงจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือขายเป็นการส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังค่ะใครก็ตามนะคะที่สนใจจะร่วมการบริจาคสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีค่ะ 103-847-3316 นะคะเป็นประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีคือสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือว่าจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วแจ้งให้สมาคมไปรับนะคะเพื่อจะรับไปมอบให้กับคนที่ตาบอดและครอบครัวได้เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้คนตาบอดได้มีรายได้ติดต่อสมาคมได้โดยตรงเลยนะคะทาง LINE @TABC2016 นะคะ LINE แอดมีแอดด้วยนะ TABC2016 นะคะหรือสแกน QR Code LINE ที่เห็นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้โทรที่ 089-994-6656 ร่วมด้วยช่วยกันค่ะนอกจากได้บุญใหญ่จากการให้ชีวิตใหม่กับโคกระบือแล้วยังช่วยสร้างรายได้ให้กับคนตาบอดมีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอีกด้วยพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องของความรักกันต่อค่ะ
หนูเก็บเสื้อผ้าเลยจะออกจากบ้านหนูอยากเลิกเลยอ่ะ
จริงๆตอนนั้นที่พูดคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงๆคิดจริงๆคิดจริงๆจริงๆเลยเพราะว่าหูมันใกล้ตัวเกินไป
จริงๆเลย
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก